นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียนเสียนเสียเทียมพระพรบวรพิเศษอติเรกเตโชชัยมังคลาดิเรกอเนกสวัสดี ไมตรีจงมีแก่ท้าวพญาเสนาและอำมาตย์ศรีธาราชกุมาร ให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเท่าภริยาทั้งบุตรและลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้า เป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายคิงสำบายบางลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางห้อง ทางลีพูนและภายหน่อยอายุค่อยจากชีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้หอดน้อย90 ขวบเน่านานฝูงหมู่ สาธุมารยาได้มาเบียดบังใดขอให้พระแก่นไทยมาตัดส่องสุรยาม ลงมาจูมขวัญหลานให้เจ้าใหญ่สูง ลงมาจูงขวัญเจ้าขึ้นให้กว้างสีสีมือนี้แม่นมือดี เสียเสียมือนี้แม่นมือมัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนผาแอน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาด มันให้เจ้ามันยิ่งกว่า อากาศสูนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวงยามเดือนเสียมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพระญาแถม พระญาพรหมฟากฟ้ามือนี้แม่นมือชะงาหมอเท่าว่ามือแข็งวันดี วันดิถีอโมตโชคสิทธิโยคพร้อมอุตตมังคลาเพิ่นจึงไปอาราธนาอาจารย์วิโรจน์กิจประสงค์ผู้ฉลาด มานั่งอาจคุณขวัญคุณขวัญขึ้นเสมอจอมผาศาสตร์คุณขวัญขึ้นเสมอถาดสีจันทร์มือนี้แม่นมือสัน วันนี้ แม่นวันดีวันดีที่อโมตาโชคตกนี้หากแม่นตกไม่จัน ขันอันนี้หากแม่นขันไม่แก้วคุณนางตกแต่งแล้วจึงให้คอยคุณขวัญ วันนี้แม่นวันดีคอยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย้อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและสาวแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนารี ทั้งเศรษฐีและถ้วยข้า ทวนหน้าหมู่เจ้าเมืองบุญเฮืองงามเลือดฟ้า เหือนขี้คอมาเอื่นเหียกเอาขวัญมาพระลันพำพร้อมเถ่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สันหลอน เบื่อแต่เฮาทอนี้แล้ว ย่อพาขวัญมันกะบ่มีแก่นเบิดแต่เฮาทอนี้แล้ว ย่อผ้าขวัญขึ้นมันกะบ่มีได้ขอแก่พระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเนื้อ ไว้จากทืนเอาเจ้ามาดฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนือ มาซอยคูนซอยย่อควรหลานเจ้าเนื้อไข่จากเชิญเอานั่ง คำเฟือผู้อยู่กำไฟใต้ มาซอยคูนซอยย่อควรหลานเจ้าเนื้อข่อยจากเชิญเอานั่งแหกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำมาซอยคูนซอยย่อควรหลานเจ้าเนื้อสิบหมอสะดำลูกมาแต่ผู้หน่อยมาซอยคูนซอยย่อควรหลานเจ้าเนื้อ30หมอน้อยลูกมาแต่เมืองหลวงมาซอยคูนซอยย่อควรหลานเจ้าเนื้อ40หมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้า มาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเนื้อ50หมอกล้า ลุกมาแต่ผู้หอผู้ห้องมาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเนื้อ หมออันนี้ เป็นหมอกะจาคาถาอันนี้ขึ้นคาถาตั้งแต่เขาหมอเฒ่าแต่โบราณ เจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอามามูลเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นสิเอามาค้ำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็น ก็หากเป็นดีหลี เหมือนระสีอยู่ฟากฟ้ามีข่อยขาลวงหลาย งัวควายหลายขับคอ กลางมาออกเนื่องนั้นคำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมือง คำเหลืองไม่โพไส้สีไว้วระแก่นหนาคนแก่กานั่นแม่นหารุมาน คนหานั้น แม่นเท้าสังเขียบถีบมาแก้วอุ่นเข่าคุณควัน ว่ามายื้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวขิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยว มากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเฒ่าเอื้อนจอยจอยขวัญเจ้าให้เต้ามา ว่ามายื้อขวัญเอ้ย ทั้งขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมเกลียวขวัญทองน้อยและห้าวนม ขวัญผมดำดูอานขวัญปากตานแล้วเจรจาขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผ่นหลังไหลละไม้นั่นละแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามายื้อขวัญเอ้ ย กินข้าวผีให้เจ้าฮาก เคี้ยวหมากผีให้เจ้าคาย ให้เจ้าคืนมาได้ท้องเปล่า ให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอกแม่มารดา ทั้งบิดาและเชื้อโคตร อย่าคิ้วโกรธโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตราบต่อเฒ่า เทียระข้าก็ข้าเถิน สาธุ สาธุ สาธุ